ครับสวัสดีครับผมก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า ครับโอ้โห ขยันขันแข็งเออนี่ขัดสีให้ลูกค้าเห็นเห็นเลยครับนี่นี่สวยๆเลยครับนี่ Black Edition สวยงามกริบกริบกริบกราบวิบกราบวิบวับวิบวุบวุบวุบวับ ดูพนักงานเราครับ ขัดแต่งมาดูภายในครับ สวยงามแอร์ดิจิตอล ปุ่มสตาร์ทรถสวยๆเลยนะครับเนี่ย ดูพนักงานนี่เสื้อ เอ็ม ซี ภูมิใจเสนอ เอ็ม ซี เก้าเก้า used car นะครับโอ้โหนี่เนี่ย
ชอบก็เข้ามา
ขัด
ไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามา
ดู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  สวยไหมสวยไหมโอ้โหเงาแวบเนี่ยพี่ดูดิเห็นในหลังคาเลยเนี่ยเงาไม่เงาอ่ะเนี่ยดูหน้าคนขับ โอ้โหดู
ชอบก็เข้ามา ไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามา
ครับสนใจก็เข้ามาดูเข้ามาชมได้รถสวยๆวิบวับวิบวับจัดไป เอ็ม ซี เก้าเก้า ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า รู้เรื่อง จบ